สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ เบียร์นะคะมิตซูสุทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เบียร์จะพามาชมรถนะคะ เป็นเจ้า Xpander Cross HEV ตัวใหม่ล่าสุด 2024 เลยค่ะ คันนี้นะคะลูกค้านะคะ request ชุดแต่งงานแท้ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะจะบอกก่อนนะคะว่าคันนี้นะคะ ราคารถนะคะอยู่ที่ 946,000 บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะสนใจนะสามารถทักมาได้นะคะ ก่อนวันที่ 7 เมษายนนี้นะคะ เพราะหลังจากนั้นนะคะ ราคาจะปรับขึ้นอีก 15,000 บาทเลยค่ะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ 1,600 ซีซีนะคะ มอเตอร์นะคะ มอเตอร์ไฟฟ้าของเรานะคะ ก็คือแรงบิดแรงม้านะคะ แรงม้านะคะอยู่ที่ 116 แรงม้านะ แรงบิดนะคะ จะอยู่ที่ 255 นิวตันเมตรนะคะ โอเค คันนี้นะบอกเลยว่าแรงจริงออกตัวด้วยไฟฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะของเรานะจะเป็นอักษร Xpander Cross นะคะ สีเงินแบบนี้นะคะ เป็นงานแท้จากมิตซูให้เลยนะคะ ถัดลงมานะคะจะเป็นกระจังหน้านะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ HEV แบบนี้ให้แล้วนะคะ จากโรงงาน ด้านล่างนะคะก็จะเป็นกันชนหน้านะคะ ที่มีแถบสีฟ้านะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของ EV นั่นเองนะคะ ไฟหน้านะคะของไฟหน้าของเราเป็นไฟหน้า LED เต็มรูปแบบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยนะ เรามาดูกันที่ด้านข้างรถกันบ้างนะคะ เริ่มที่ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กของเรานะเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัดขอบกับสีบรอนซ์นะคะ แล้วก็มีแถบสีฟ้ากับสีดำแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของ EV นั่นเองนะคะ ส่วนยางนะคะก็คือจะเป็นยางของ Bridgestone นะคะ แล้วก็สเปคยางนะคะอยู่ที่ 20555 R17 ก็คือขอบ 17 นั่นเองค่ะ ถัดขึ้นมานะคะจะเป็นคิ้วล้อนะคะ มาจากโรงงานอยู่แล้ว ตรงนี้นะคะก็จะมีสัญลักษณ์ Hybrid EV ให้ด้วยนะคะ ด้านกระจกมองข้างนะ ก็จะมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ ที่กระจกมองข้าง ด้านล่างนะคะ ก็จะมีกาบข้างนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ EV นะคะ ก็คือจะเป็นแถบสีฟ้าแบบนี้ค่ะ ถัดขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นชุดแต่งของแท้นะคะ จากมิตซูได้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นเบ้ารองมือลาย Kevlar นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Xpander แบบนี้ให้ค่ะ ลูกค้า request ของแท้เราก็จัดให้ค่ะ ถัดขึ้นมานะคะ จะเป็นกันสาดนะคะ งานแท้นะคะของมิตซูเลยนะคะ แบบนี้นะคะ 4 ชิ้นให้เลยค่ะ ด้านบนนะคะจะเป็นราวหลังคานะราวหลังคาสามารถใช้งานได้จริง ลูกค้าสามารถใส่ rack หลังคาได้นะคะ บรรทุกน้ำหนักได้ถึง 80-100 กิโลไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายรถกันต่อเลยค่ะ เรามาดูกันที่ท้ายรถกันบ้างนะคะ ด้านล่างนะคะกันชนล่างนะคะ ก็คือจะเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยค่ะ ตัดกันกับสีดำเลยนะคะ ด้านหลังนะจะมีเป็นกล้องถอยมาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะคะ ด้านบนนะจะมีสปอยเลอร์มาจากโรงงานให้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นป้ายมิตซูสุทรมอเตอร์ค่ะ ฝาท้ายนะคะจะเป็นแบบ manual ค่ะ ภายในนะคะก็คือจะนั่งได้ 7 ที่นั่งเลยนะคะ แล้วก็เราแถมเป็นพรม 6D แบบนี้ให้ด้วยนะคะ สีดำด้ายดำแบบนี้เลยค่ะ มีถาดท้ายของแท้มาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะคะ ด้านหลังนะ ก็จะมีเป็นชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ เติมลมยางนะคะ แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ใช้สำหรับสตาร์ทรถนะคะ แล้วก็พวกไฟหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือจะใช้เป็นแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ ด้านข้างนี้ก็จะมีเป็นอุปกรณ์ที่ติดกับรถมานะคะ อยู่ด้านขวาของรถนะคะ เรามาดูกันที่ภายในรถกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นระบบ push start นะ สามารถกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ พวงมาลัยของเรานะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction เรามีให้ครบนะคะ แล้วก็มีล็อกความเร็วให้ด้วยนะคะ หน้าจอตรงคนขับนะคะ ก็เป็นแบบ LED เต็มรูปแบบเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอกลางนะคะ ก็คือจะขนาด 9 นิ้วนะคะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay ได้ค่ะ คันนี้นะคะก็คือจะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ 100%เลยนะคะ ก็แค่ขยับตรงนี้นะคะ หัวเกียร์แล้วก็น่ารักน่ารักเนาะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ออโต้โฮนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มไว้ปรับโหมดการขับขี่นะคะ คันนี้นะสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 7 โหมดนะคะ แล้วแต่สภาพถนนที่เราเจอณตอนนั้นได้เลยนะคะ สามารถกดปรับได้เลย กระจกมองหลังนะคะ ก็เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะคะ เบาะคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นแบบสะท้อนความร้อนเลยค่ะ คันนี้นะจะมีแอร์2ตัวนะคะ จะมีแอร์เป็นแถว 2 แถว 3 ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่ร้อนนะคะ คันนี้นะคะมีปุ่ม Max Cool นะคะ เผื่อว่าจอดรถกลางแดดนะคะ ก็จะไม่ร้อนค่ะ ถ้าเราเปิดปุ่มอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันต่อเลยจ้า เดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันต่อนะคะ คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 19,000 บาทนะคะ หรือลูกค้าเลือกรับนะคะ เป็นดอกเบี้ย 0%ผ่อนนาน 60 งวดไปเลยนะคะ ถ้ายังไงสนใจก็คือทักมาได้เนาะก็คือตอนนี้นะเราจะบอกว่าการรับประกันตัวรถคันนี้นะคะ ตัวรถนะเรารับประกันอยู่ที่ 5 ปี 100,000 กิโลนะคะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะ เรารับประกันอยู่ที่ 10 ปีนะคะ ไม่จำกัดระยะทางนะคะ เป็นแบตเตอรี่ของไฮบริดเนาะเรารับประกัน 10 ปีเลยนะคะ แล้วก็เราแถม Extra Care ให้ด้วยนะคะ ดูแลถึงใจนะคะ ฟรีน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกตลอดอายุ 5 ปีไปเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อที่เซลเบียร์ได้เลยนะ เดี๋ยวเบียร์จะทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.